มาดูอาการ วิธีการรักษาการไหล่ติดนะครับ ที่ถามกันมาเยอะ เวลาแม่เรามีอาการไหล่ติดจากอุบัติเหตุ หรือว่าอยู่ๆมันยกแขนไม่สุด หรือว่ามีลูกมีหลานไปดูแลกันเองนะครับ ได้ง่ายนะลองยกดู ยกขึ้นมา ยกแขนขึ้น เนี่ยอาการไหล่ติดคืออะไรก็คือนี่ไงยกไม่สุดนะเขาไม่ได้แกล้งนั่นเองเขาเป็นจริงก็ยก ยกสองมือนี่ครับ ยกขึ้น อันนี้มือนี้ลงได้มือนี้ลงไม่ได้ นี่เป็นการไหล่ติดนะง่ายๆนะการรักษาไหล่ติดก็ทำวิธีกายภาพบำบัดง่ายๆ ก็คือจับอย่างนี้ค่อยๆยกขึ้น เจ็บไหม ยกไปยกไปค่อยๆนะครับ อย่าแรงนะเขาเจ็บจริง พอยกแล้วเราก็พอเจ็บเราก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ ดัดทีละ10เบาๆนะครับเนี่ยค่อยๆยกขึ้นอย่างเงี้ย เบาๆไม่ต้องแรง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างเงี้ยค่อยๆทำนะอย่าแรงนะครับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่10 ครั้งนะทำไปเงี้ยประมาณ10 ครั้งนะ10 รอบ ท่าที่2ก็คือเราอยู่ด้านในนะตั้งมือขึ้นค่อยๆกางออกไปอย่างนี้ เนี่ยกางออกนิดเดียวอย่ากางออกเยอะกางเยอะมันเจ็บนะเราก็จับตรงนี้ไว้เนี่ยมาดูใกล้ๆนี่ จับไว้อย่างเงี้ยอย่าไปกางออกนะประมาณเนี้ยนะแล้วก็ดัดถักข้างบน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยเห็นไหมช้าๆนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะทำอย่างเงี้ยค่อยๆทำไปนะครับ เราเป็นญาติเราทำให้บ่อยๆเนี่ยคนไข้ก็หายได้ไม่ต้องพึ่งหมอก็ได้นะ หรือว่าเราไม่มีเวลาเราก็พาไปหานักกายภาพบำบัดก็ได้แต่นี่ก็อาจารย์ก็สอนวิธีทำง่ายๆนะเอาง่ายๆ